คนญี่ปุ่นใส่ชุดไทยเที่ยวเทศกาลอาวาโอโดริในจังหวัดโทคุชิมะสวัสดีครับทุกคนผมชื่อมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดเป็นประเทศนะครับเทศกาลอาวาโอโดริมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีทีเดียว และเทศกาลอาวาโอโดริจัดขึ้นวันที่ สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคมทุกปี ในช่วงเวลานั้นทุกคนก็สามารถชมอาวาโอโดริบนเวทีบนถนนที่ถนนคนเดินโชเต็งไกและจากที่นั่งซาจิกิเซกิได้เลยนะครับซึ่งชมอาวาโอโดริบนเวทีและซาจิกิเซกิต้องจองล่วงหน้านะครับกลุ่มอาวาโอโดริที่เรียกว่าเล่นมีนักเต้นผู้หญิงนักเต้นผู้ชายซึ่งผู้หญิงก็เต้นแบบผู้ชายได้นะครับมีนักดนตรีและหัวหน้าทีมถ้าอยากจะเข้าร่วมการเต้นก็สามารถเข้าร่วมนิวะเล่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีเครื่องแต่งกายอะไรใดๆนักเต้นอาวาโอโดริมืออาชีพสอนวิธีการเต้นของร่วมงานนะครับครั้งนี้มะม่วงก็ใส่ชุดไทยเต้นนะครับอาวาโอโดริสนุกทุกคนก็มาเที่ยวโทคุชิมะให้ได้นะครับ